สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายจ๋าผ่านมาเจอ โอ้ย นาปังเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าทำนาปีแถวนี้น้ำเพิ่นท่วมนะ เพิ่นก็ปรับเปลี่ยน งามงาม ฮวงข้าวเป็นตาสะออนแท้ๆ เพื่อนๆ ข้าวเสมอจิต เบิ่งเอาเพื่อนๆ สวยสวยสะออน ยายจ๋าตื่นเต้นแทน เพราะว่าข้าวเขาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะค่ะเพื่อนๆ พามาเยี่ยมชมบรรยากาศ แถวนี้ปกติน้ำท่วมนะเพื่อนๆ เปลี่ยนมาทำนาปังเนาะเพื่อนๆ งามแท้ๆ โพดโพ หลายๆ พื้นที่ก็อาจจะสวยนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้ยายจ๋ามาแชร์ประสบการณ์ที่ยายจ๋าผ่านมาเนาะกับเพื่อนๆ งาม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  มันเป็นเขตของหยังพ่อบ้าน
หัวตะพานจ้ะ
หัวตะพานกับหยัง เว้าสีดังๆ จักหน่อยเด้
หัวตะพานกับยโสธรของป้าติ้ว
เออ
ป้าติ้วกับคำเขื่อนแก้วนะจ๊ะ
ป้าติ้วกับคำเขื่อนแก้ว แต่พ่อบ้านก็อย่าว่าค่อยๆ เด้อเพื่อนๆ
เอา
ก็บ่อยากได้ยิน ก็เลยเอามาให้เบิ่ง เพราะว่าปกติน้ำมันท่วมเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดเป็น มันเป็น
ลำเซบาย
ลำเซบาย
<coughs>
งามงามมากเลยเพื่อนๆ งามมาก โอ้ เม็ดอ้อยซ้ายอ้อยซ้ายอยู่ นี่ ต้นกกก็หลาย งามงาม ป้า น้ำแบบหลายเลยอะ งามงาม เจ้าของเพิ่นบ่น้อนะ งามงามสุดเลยอะ งาม นี่ งามมากเพื่อนๆ งามอีหลีอะ บ้านเราก็เรียกว่ามันเสมอกันเนาะเพื่อนๆ มันเสมออะนะ มันเสมออะ งามบ่แม่นแค่นี้แค่นี้เด้เพื่อนๆ เอ้ย แบบงาม งามมาก เอ้ย ป้า หมานเข้าแล้วแบบนี้ โอ้ย เห็นเพิ่นตากอยู่ตามทาง เฮ้ย หอม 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 นี่เพื่อนๆ ว้าย งามมาก ว้าย งามแท้อันนี้ งามเลย สะออนอะ เสมอกันมากเพื่อนๆ เสมอจิตเลยอะ เสมอจิตเลย ว้า ฮวงข้าว สะออนฮวงข้าว โอ้ ทั่วไปเบิดเลยเพื่อนๆ คือกันเบิดเลย ว้าย ยี่ห้อ ข้าวเพิ่นเอิ้นว่าพันธุ์หยังน้อ คืองามแท้เพื่อนๆ งามมาก นี่ เสมอกันจิตเลยอะ ว้าว ข้าวงามแท้ งามมาก แม่นเบิดเลย พู้ ถึงพุ้นแล้วก็ถึงพู้น แม่นเบิดเลยอะ เหลือง เหลืองเออเฮ้อ ป๊า ข้าว